ส่องรถหรู 6 เซียน ใครขับรุ่นไหนกันบ้าง สวัสดีครับมาพบกับช่างยอดเช่นเคยนะครับ ก็เรียกได้ว่าทำเอาช็อกวงการวอลเลย์บอลนะครับ หลัง 6 เซียน นักตบสาวไทยอย่างซาร่า นุสราต้อมคำ กิฟวิลาวันอภิญญพงศ์ออนอนุมาสิทธิรักษ์หน่องปลื้มจิตถินขาวอัมพรย่าผาและมริกากันทอง ได้ออกมาอำลาสนามหลังเสร็จสิ้นการแข่งขันศึกเนชั่นลีก 2021 ที่เมืองริมินีประเทศอิตาลี ซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่าทำเอาแฟนวอลเลย์บอลถึงกับน้ำตาซึมไปตามๆกันเลยนะครับ ว่าแต่ว่าแฟนๆวอลเลย์บอลของพวกเธอนะครับ รู้กันหรือไม่ว่าแต่ละคนมีรถคู่ใจเป็นคันไหนกันบ้าง บอกเลยว่ากว่าจะได้มานั้นต้องแลกกับหยาดเหงื่อน้ำพักน้ำแรงไม่ใช่น้อยเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมความสำเร็จของทุกวันนี้ของแต่ละคนกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคนแรกกันเลยนะครับหน่องปลื้มจิตถินขาวนะครับ ก็รถที่เธอขับก็ BMW Series 3 นะครับ คนต่อมาออนอนุมาสิทธิรักษ์นะครับ รถที่น้องออนขับก็คือ Honda Accord นะครับ คนต่อมานุสราต้อมคำรถคู่ใจของซาร่านุสราต้อมคำก็คือ BMW Z Series Z4 นะครับ S Drive 30i M Sport นะครับ คนต่อมามาริกากันทองนะครับ ก็รถคู่ใจก็คือ Mitsubishi Pajero Sport นะครับ คนต่อมาวิลาวันอภิญญพงศ์ก็รถคู่ใจก็ Mitsubishi Pajero Sport นะครับ และคนสุดท้ายนะครับอัมพรย่าผา รถคู่ใจของเธอก็คือ Ford Ranger นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ช่างยอดก็มีข่าวอัปเดตเพียงเท่านี้ รบกวนฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่างยอดด้วยนะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ช่างยอดทำ YouTube ต่อไป เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ